อ๋อเปิดภาพมาก็พาชมหินสวย หินเทิบหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชมเทิบหินสวย เทิบหินสวยงาม เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา ชมหินสวย โอ้ ก้อนบักใหญ่เลย พี่น้อง หินก้อนใหญ่หินก้อนใหญ่ ชมธรรมชาติบ้านเฮา พาชมเทิบหินสวยงาม เทิบหินสวยงาม เทิบหินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา อ๋อเทิบงามครับพี่น้อง เทิบหินสวยหินแตก หินแตก หินแตกสวยงาม หินสวยงามหินสวยงาม พาชมหินแตกหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ข้าบังหินแตกพี่น้อง งามครับ นะ ป่า ชมป่าสวย ชมป่าสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หินแตกหินสวยงาม พาชมเทิบหินสวยงาม ธรรมชาติ เทิบหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ล่องหินแตก ล่องหินแตกสวยงาม พาชมล่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติ มีต่อป่ะห้างต่อ สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ล่องหินแตก ชมไม้ประหลาดไม้ประหลาด ไม้ประหลาดสวยงามนึกว่าห้างต่อพี่น้อง ว่ามันห้างต่อบ่แม่น ไม้ประหลาด มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ ขอบคุณสาธุสาธุสาธุ